หัวขโมย กับสุนัขเฝ้าบ้าน กลางดึกคืนหนึ่ง หัวขโมยแอบปีนรั้วบ้านของเศรษฐี เขาวางแผนมา เป็นอย่างดีที่จะได้ของมีค่ากลับไปเขา จึงเอากระดูกและชิ้นเนื้อติดมาด้วย เพื่อเบี่ยงเบน ความสนใจจากสุนัขเฝ้าบ้าน แต่พอเขาโยนเนื้อให้มัน มันกลับไม่สนใจ แล้วพูดว่าท่านคิดผิดแล้ว เนื้อก้อนนี้ไม่สามารถ ปิดปากข้าได้ เรื่องอะไรข้าจะ ปล่อย ให้ท่านมาขโมยของจากเจ้านายที่ข้ารัก ไปแล้ว เจ้านายของข้าต้องมาเดือดร้อนด้วยล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนดี ย่อมมีความซื่อสัตย์และ ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ
ผมชื่ออะไรบอกบอกชื่อสิ แนะนำตัวเอง
ผมชื่อพัสกรผิวพันธ์
อยู่ชั้นประถมศึกษา
อยู่ชั้นประถมศึกษา
ปีที่หนึ่ง
ปีที่หนึ่ง
โรงเรียน
โรงเรียนบ้านวังไฮหนองกุง
อ่านจบแล้วครับ
อ่านจบแล้วครับ